สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIKEi9 นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่แมปไทยนะครับของช่างกิจเขานะ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมสำหรับเครดิตแมปนะครับนี่ เป็นแมปไทยนะครับผมที่เขาทำมาแจกนะครับใน YouTube นะ อ่าก็ผมได้ทำการโหลดมาเล่นนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะผมก็มาคนเดียวนะครับไม่ได้มากับทีมงานนะเพราะว่าวันนี้ผมติดธุระนิดหน่อยนะครับผมอ่าฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้าแคทนะครับไปลอกคลองหน้าบิ๊กซีตรงนู้นนะครับผมนู่นตรงที่กั้นสีเขียวๆเห็นไหม นู่นน่ะ ตอนนี้เราก็เอารถดัมไปไว้หน้างานแล้วนะครับเหลือแค่รถแมคโครนะทุกคนไป เดี๋ยวเราจะไปลอกคลองกันนะครับ อ่า เดี๋ยวจะขับภายในให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่าไปครับ ไปครับไปเราจะเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องใส่เทรลเลอร์ไปก็ได้นะหน้างานมันใกล้นิดเดียวเอง <laughs> ไม่รู้ว่าจะใส่เพื่ออะไรนะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวผมหันมุมมองก่อน เว้ย ขึ้นได้ไหมวะเนี่ย โอ้พอดีเป๊ะเลยทุกคน สแต็กมันกว้างมากนะครับ โอ้โอ้โอ้ชนชนชน แป๊บนึงแป๊บนึงผมลืมหันนะครับผมอ่าฮะ ลืมหันนะครับ โอเค เว้ยนะครับ อ่านี่เลย ประมาณนี้นะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราเอาเฮ้ยลืมดับเครื่องเอ้ยไม่ต้องดับหรอกใกล้ๆเองนะครับ ไป รู้สึกว่าจอดเอียงยังไงไม่รู้นะเออช่างเถอะนะครับ ไปครับนี่เราตรงไปใกล้ๆนี่เองจริงๆแล้วเราเดินเท้าไปก็ได้นะรถแมคโคร ไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นเพื่ออะไรนะครับ เออแต่ว่าเดี๋ยวถนนพังนะเอาขึ้นเทรลเลอร์มานี่แหละดีแล้ว แต่ถนนพังอีกงามไส้เลยนะครับอ่า นี่เลยครับบิ๊กซีเขากำลังสร้างใหม่นะครับ บิ๊กซีกำลังสร้างใหม่ เราจะมาขุดลอกคลองนะครับผม นี่ เราจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แบบสวยมากนะครับแบบนี้นะช่องปาเกตเขาแจกนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมเป็นลิงก์ช่องของเขานะก็ นั่นแหละไปหาโหลดเอาเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่อง อ่าคนที่แจกแมปมาให้นะครับ ไปครับทุกคน มุมมองบั๊ก นี่เป็นไงทุกคน โอ้โหสวยมากเลย ว่าจะเอาโกเบมาแต่ว่าโกเบผีสิงนะครับก็เลยแบบไม่ได้เอามานะ <laughs> เฮ้ย นี่มันพอดีเลยนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เราจะข้ามไปได้ไหมนี่ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจาก อ่าตรงปากท่อมาก่อนนะครับ นี่ก็คือตรงนี้ เห็นไหมทุกคนโรบอคอปผมเอามาจอดไว้ โรบอคอปโรบอคอป โอเคทุกคนเมื่อกี้มันติดท่อนะครับผมตูดแมคโครติดท่อผมก็เลยแบบ ย้ายรถแมคโครมานะครับแล้วก็ย้ายรถดำด้วย โอเค รู้สึกว่าจะกระตุกนิดนึงนะ <laughs> กระตุกกับรถดำโรบอคอปนี่แหละนะครับ นี่เราคออ่อนครับ เราคล่อมไม่ได้นะถ้าคล่อมมัน ก็จะติดท่อนะครับตูดมันติดท่อนะ เดี๋ยวเราขนดินไปให้ลูกค้าก่อนนะครับรถหนึ่งนะเขาสั่งดินรถหนึ่งที่เหลือเราก็ขุดกองไว้ อ่าด้านข้างเลยนะครับเพื่อเอาไว้ที่จะถมนะครับผม อ่าแต่ว่าลูกค้าเขาสั่งดินรถหนึ่งนะก็เลยแบบต้องเอาไปให้เขาด้วยนะครับ เราจะเอาไปถมหน้าบ้านนะทุกคน มันกระตุกนิดๆว่ะกระตุกกับรถดำนี่แหละ โคตรกระตุกเลยรถดำโรบอคอปนะครับ งานดีอยู่ งานดีพอสมควรนะครับรถคันนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยแหลกแหลกแหลก โคตรแหลกเลย <laughs> คอมผมก็ไม่ค่อยแรงนะครับ ก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเอารถดัมไปเทดินก่อนนะครับ เฮ้ยไปไปไป ใส่ไปแค่นี้พอโอ้ยรู้สึกว่ามันจะบักว่ะ ช่างมัน จะบักนิดหน่อยนะ อุ้ยแหลกเกินว่ะ แหลกมาก เทให้ลูกค้าก่อน นี่นี่นี่เทบ้านหลังนั้นนะครับเห็นไหมบ้านเรือนไทยนะครับ แต่ว่าทางเข้าอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้ยทางเข้าก็แคบเกิน ครับไปได้อยู่ไปได้อยู่ อ่าโอเคโอ้โห มันบั๊กว่ะทุกคนมันดินมันเลยออกมาตรงดำอ่ะ มันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ โอเคนี่ไงครับผมบ้านโอ้บ้านหลังนี้สวยว่ะ เราจะเอาไว้แบบปลูกผักนะครับ ก็เลยแบบสั่งดินร่วนมา สั่งหน้าดินมานะครับ นี่ปลูกผักหลังบ้าน ก็จะถอยไปเทเลย เอ๊ ตามเลยครับ นี่ เรียบร้อยครับผม อ่า หมดภารกิจของรถล้ำแล้ว เหลือแต่รถแมคโครนะครับต้องลอกคลองให้เสร็จนะครับ <laughs> รถดำมาวิ่งดินแค่เที่ยวเดียวเอง ไม่เป็นไรครับวิ่งใกล้ๆนะ รถละสามร้อยนะครับ พอได้ค่ากับข้าวอ่าเป็นไง เดี๋ยวเราจะเอาไป จอดปั๊มนะครับรถคันนี้เอาไปจอดไว้ที่ปั๊มก่อน อุ้ยปีนฟุตบาท <laughs> นี่มีปั๊มปตทด้วยนะ นี่ นี่นี่เดี๋ยวเรามาจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับรถดำ โอเคจอดนี่แหละนะครับ มาครับเรามาอยู่ที่รถแมคโครต่อนะครับเดี๋ยวเราจะลอกคลองให้เสร็จเลยนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะถ้าคลิปยาวเกินก็อาจจะไม่เสร็จ เดี๋ยวดูดิ แล้วก็เทไว้ด้านข้างอย่างนี้นะครับอ่านี่เลย แล้วก็เอาท่อลงนะครับนี่ท่อตรงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับโอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย โคตรลึกเลย เราเดินหน้าไปอีกก่อนรู้สึกว่ามันจะ ไกลเกินไป หน้างานแคบนะครับ ขุดยากนิดนึง นี่อันนี้คือแบบตั้งใจขับมองภายในให้น้องๆดูโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย เพื่อความสมจริงนะครับ อ่า คิดว่าเสร็จว่ะน้องๆวันนี้ ว่าลอกหน้าดินน่าจะเสร็จอยู่ นี่ ขุดทีนี้รถแมคโครแทบตีลังกาทุกคน ขุดยากอยู่นะมันมันไม่ได้ขุดตามแนวอันนั้นเนาะตามแนวร่องเนาะมันขุดยากนิดนึง เพราะว่าถ้าขุดตามแนวร่องนี้มันจะติดท่อนะครับ เดี๋ยวมันจะมีท่ออยู่ เด็ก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  นี่เจ้าแคทเจ้าแคท ถ้าเอาโกเบมานี่พี่ว่าตีลังกาไปถึงไหนแล้วมั้งนี่ <laughs> รถแมคโครผีสิงอะ คันนี้ดีนะมันไม่มีบั๊ก ไอ้ที่สั่นๆเนี่ยมันมันเป็นปกตินะครับเพราะว่าเราขุดถึงก้นแมปเนาะ มันไม่ใช่ตัวดินนะครับมันก็เลยแบบจะเด้งแบบนี้เป็นปกติ นี่นี่ ถอยถอยถอยครับถอยถอย เหลือเยอะไหมวะเนี่ยเดี๋ยวหันไปดูก่อน เฮ้ยจะสุดแล้วว่ะทุกคนเนี่ยอีกนิดเดียว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว จะเสร็จงานแล้วนะครับ เฮ้ยอีกนิดเดียวเอง โอ้เด็ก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  ไปโคเด็ก เดี๋ยวแล้วขอยกรถก่อน ไป จะเสร็จแล้วทุกคนก็จะได้กลับบ้านละ ก่อนกลับบ้านนี้เดี๋ยวเราแวะเซเว่นก่อนนะครับอ่าฮะมันมีเซเว่นที่ปั๊มนะ เดี๋ยวเราจะไปจอด ซื้อกาแฟ อ่าซื้อขนมปัง ที่เซเว่น เออไปเถอะไปถมอันเดิมเฉยเลย ถ้าเอารถแมคโครเล็กมานี้สวยเลยนะเนี่ย รถแมคโครเล็กเหมาะกับหน้างานนี้นะ <laughs> ของเรานี่เล่นแบบว่าเอาแมคโครใหญ่มาเลย สุดจัด ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ขุดเลยขุดเลย อ้าวสุดแล้วนี่หว่า สุดแล้วครับสุดแล้ว โอ้เด็กดีใช่ไหม ใกล้สุดแล้วทุกคนเลยประมาณสองเมตร อ่าสองเมตร อ่ะจะสุดแล้วนี่หว่า แป๊บเดียวนะ เนี่ยทุกคนสุดท้ายแล้วนี่ นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ทำไมไม่หมดสักทีวะเนี่ย <laughs> ใกล้จะหมดแต่ว่าไม่ไม่หมดสักที <laughs> เออสั่นสั่นสั่น อ่าเสร็จแล้วครับผม ล็อกคอเสร็จแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาจอบขุดเอาก็ได้นะ <laughs> อ่า นี่เสร็จแล้วครับงานของเรานะทุกคน ไป นี่เป็นไงทุกคนนี่โอ้เหลือตรงโน้นอีกดินดินมาไหลลงดินมาไหลลง ช่างมันครับได้อยู่ <laughs> ไป เอารถแมคโครขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับโอ้มันแหลกเกินว่ะ รู้สึกว่ามันจะแหลกมากเลย โอ้ที่จะแหลก คอมก็ไม่ค่อยแรงนะครับ แบบไทยไม่ค่อยแหลก เอ้ยมันมันแหลกอยู่แต่ว่าก็พอเล่นได้ นี่ ปึ๊บเอ เฮ้ยเรียบร้อยครับผม นี่ โอ้โหสุดยอด เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วนะครับวันนี้ สำหรับเครดิตแมปก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเป็นลิงก์คลิปไว้นะครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ